此书不堪，刻不满相思过往。
อันนี้ถือดีๆถือดีๆ ไม่ต้องรีบร้อนได้ทุกคนนะ
จะหมูจะอะไรก็ช่างเถอะมีเสบียงให้กิน
ขอบคุณเท่า
มาหงจูเท่าแก่
ก็ไม่เลว
แก่
มาท่านเป็นคนใจบุญจริงๆ
แล้ว
ขอบคุณมากนะเท่า
ขอบคุณเถ้าแก่มา
ขอบคุณเท่าแก่มา
แก่
ขอบคุณเถ้าแก่มา
ขอบคุณมากนะ
ฝั่งนู้นให้ข้าวชามเดียว
ขอบคุณเท่าแก่มา
ฝั่งนี้ให้เป็นกระสอบ
มา
จริงขอบคุณ
อ่ะ มา
อุ้ยต่างกันลิบลับ
มาก
ถือไว้
เป็นผู้ช่วยชีวิตพวกเราจริงๆ
อ่ะ
ขอบคุณ
แก
อย่าใจร้อนอย่าใจร้อน
อันนี้ถือดีๆถือดี
ขอบคุณมาก
ขอบคุณ
มาแล้ว
ขอบคุณ
เดินวนไม่หยุด ข้างหน้าก็เดินให้ว่องหน่อยแล้วข้างหลังรอ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ
รับแล้วก็ไปอย่ามัวแต่เมา
หนึ่งปีแล้วนะ
ใช่ หนึ่งปีแล้ว
สบายดีไหม
ดีทีเดียว ท่านล่ะ
ข้าก็ดีเหมือนกัน
ฮะ ตอนนั้นหลังจากตกเหวโชคดีที่รอดมาได้ ต่อมา ข้าไปหาท่านพ่อ ที่จริงก็ไปที่ทำการอำเภอด้วย
ข้าขอโทษ
คนที่ควรขอโทษคือข้าต่างหาก หนึ่งปีแล้ว ข้าติดค้างคำอธิบายกับท่าน ที่จริงตอนนั้นฝ่าบาทเสด็จไปหาข้าในคุก จากนั้น ข้ารู้ตั้งนานแล้วว่าท่านจะรับช่วงตำแหน่งรองอัครมหาเสนาบดี ดังนั้น ดังนั้นข้าจำเป็นต้องไป ต่อมาข้าไปบอกท่านพ่อว่าข้าบอกว่า หลายปีมานี้ข้ามีชีวิตภายใต้การปกป้องของพวกท่านมาตลอดข้าบอกว่าถึงเวลาแล้วข้าควรออกไปบุกเบิกเองแล้ว ตอนนี้หันมองกลับไป ทุกอย่างล้วนคุ้มค่า